สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ วัตถุโบราณนะครับ เป็นรถบัสหัวยาวนะครับนะฮะ สามคัน นะครับ รุ่นเก่ากึกเลยครับ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆคันครับผมรุ่นนี้ไปขุดมาจากไหนครับเนี่ย หายากนะครับเนี่ย ทรงนี้นะครับ ถ้าเป็นแถวเมืองนอกเนี่ยโอ้โหเขาตามหากันเยอะเลยนะครับ ส่วนมากก็จะไปทำเป็นรถบ้านรถ พักผ่อนนะครับ แล้วก็ทำเป็นร้านอาหารพวกนี้นะครับ เนี่ยใครหาไปทำเป็นร้านอาหารร้านกาแฟตกแต่งร้านนะครับ ก็ลองมาดูได้ครับผม ครับ เก่ากึกเลยครับ มาครับผมมาเริ่มจากคันแรกเลยนะครับ คันหน้าไม่มีนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูเครื่องครับมาเครื่อง เครื่องไม่มีนะครับคันนี้โอ้โห โดนยิงนะครับ จอดนานนะครับเนี่ยคันนี้ โอ้คันนี้ น่าเก็บครับคันนี้ แต่ต้องไปทำเยอะนะครับคันนี้หรือว่าจะไปทำแบบนี้เลยตั้งโชว์หน้าร้านกาแฟเลยก็ได้นะครับเนี่ย นี่ฮะ มีติบข้าวด้วยนะครับ หัวยาวไม้นะครับหัวยาวไม้รถบัส ภายในเป็นไม้หมดนะครับเนี่ย คันนี้นะ เนี่ยช่าง เป็นไม้หมดเลย นี่ฮะป้ายมัน ภาษาอังกฤษ อ่านไม่ออกครับ แต่เป็นปีกนกของฮีโน่นะครับนี่ครับประตู พื้นก็จะเป็นพื้นไม้เลยนะครับเนี่ย พื้นไม้ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่นะครับแต่นี่ครับพวกอันนี้เนี่ยเป็นเป็นไม้หมดเลยนะครับเนี่ย เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นไม้นะครับ <laughs> นี่ฮะ คันนี้เหล็กน่าจะประมาณ ถึงยี่สิบโลได้ไหมครับ ทั้งคัน ไม่ค่อยมีเหล็กนะฮะ ขนาดซุ้มล้อยังเป็นไม้เลยนะฮะ นะครับพวกกระจกนะฮะ ยังเป็นไม้เลย ไม้ทั้งคันนะฮะ ประตู โอ้ สุดคลาสเลยครับคันนี้ ได้แต่โครงครับ โครงอะไรก็ไม่มีแล้วนะครับ เฟืองท้ายก็เอามาใส่ใหม่นะครับเนี่ย นะฮะ พวกเฟืองท้ายเอามาใส่ใหม่นะตอนเคลื่อนย้าย เป็นไม้หมดเลยนะครับ คันนี้ พวกตรงพวกดูกพวกอะไรเป็นไม้หมดนะฮะ ถ้าเก็บก็หมดเยอะครับคันนี้ ทรงดอท โอ้ช่องนี้น่าจะเข้าไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นโลมิเนียมนะฮะเนี่ย ฮะ พวกเป็นโลมิเนียม ผมว่าไม่ต้องเอาไปทำสีไม่ต้องทำอะไรเอาไปตั้งแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เก่ากึกอย่างนี้เลยโอ้โห ผมชอบ มาดูคันที่สองนะครับคันที่สองช่วงล่างก็ยังอยู่นะครับ ขนาดรถจอดในร่มนะฮะเนี่ย อ๋อตัวนี้ก็เป็นไม้นะครับ เป็นโลมิเนียม มาดูคันนี้ครับ บ้านเรายังมีวิ่งอยู่ไหมครับ รถแบบนี้นะ ใคร เห็นที่ไหนก็คอมเมนต์มา ทักทายกันได้ครับว่ารถ รุ่นแบบนี้ แถวไหนยัง วิ่งอยู่หรือว่า ใช้งานอยู่นะครับ เครื่องเป็น ที เอ็กซ์ นะครับ ที เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ท้องอ่างกลับมาข้างหน้าเลยเดี๋ยวมัน ชน กับคันหน้านะครับ ดูครับเก่ากึกเลยครับ หม้อน้ำยังเป็นเหล็กนะครับเนี่ย สมัยนั้นยัง ไม่มีหม้อน้ำเป็นทองเหลืองนะครับ คันนี้ คันนี้ก็โอเคครับ คันนี้กับคันนั้นทรงไม่ค่อยเหมือนกันนะฮะ ทรงตู้นะฮะ พวกนี้มันเป็นรถนำเข้าหรือเปล่าไม่รู้แน่ใจนะครับ พวกนี้ หรือว่าอู่ไหนประกอบนะครับ ดูภายในครับอ๋อบันไดขึ้นยังเป็นเหล็กอยู่ คันนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ภายในนะ เนี่ยข้างบนยังไม่มีสึก ยังไม่มีผุเท่าไหร่นะฮะ อืมเบาะโคตรเตี้ยเลยครับ เป็นรถเก็บของมั้งครับเนี่ย คันนี้ยังมีช่วงล่างมีเกียร์มีอะไรครบนะครับ กระจกหายไปแล้วครึ่งหนึ่ง เนี่ย พวกเกะ เรือนไม้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไม้นะครับเนี่ย ทำเป็นไม้นะฮะ รถแบบนี้ผมเห็นที่จังหวัด อุบลมั้งครับมีคันหนึ่งนะครับปลวกขึ้นเต็มคันรถเลยครับคันนั้นนะ ถ้าไปเอาเนี่ยต้องขุด ลึกเลยอ่ะ ไม้เริ่มผุแล้วนะฮะ ต้องเอาไปทำเป็นโชว์นะครับ อันนี้ไปโชว์ร้านกาแฟร้านอาหารนะครับ ซื้อไปไปตั้งเลยไม่ต้องทำอะไรเยอะ ถ้าไปทำรถบ้านนี่ต้องทุนเยอะครับต้องคนเงินเหลือใช้จริงๆครับ นะฮะ ข้างหลัง กระจกหน้ากับกระจกหลังนี่มันน่าจะใส่กันได้นะครับคันนี้ ทำมามันเหมือนกันนะ ครับ โอ้คันนี้ อาการหนักครับ โอ้ปวกกินหมดแล้วครับคันนี้ ประมาณหกเมตรนะครับรถบัส ความยาวนะ คันนี้ภายในก็โอเคนะครับ แต่แต่ตรงนี้ซุดไปแล้วครับไม้ไม่เหลือแล้ว โอ้โหเป็นรถขยะบ้างนะครับ ไม่ใช่รถวิ่งนักเรียนแล้วนี่ ขยะเต็มแล้วครับ ต้นไม้ เกิดหมดแล้วนี่ โอ้เป็นรถขยะนะครับนี่ มีของโบราณอีกไหมนี่ โอ้คันนี้ พื้นสุด หนักครับ โอ้พวงมาลัยเกือบอยู่กลางเลยครับเนี่ย เนี่ยพวงมาลัย โอ้เครื่องมีเครื่องเกียร์ด้วยนะครับคันนี้ก็ แต่คันนี้กระจกยังอยู่กระจกหน้าแต่แตกแล้วครับ โอ้ ตอนเคลื่อนย้ายต้องระวังนะครับ นะฮะ ใกล้จะไปหมดแล้วครับ คันนี้นะ คันนี้ก็โอเคครับ หม้อน้ำเป็น ทองเหลืองนะฮะ ตัวนี้น่าจะเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะคันนี้นะ ดูเครื่องดิ อ๋อ เป็นเครื่อง อี ซี ร้อยนะครับคันนี้ โอ้หนักเป็นเครื่องฮีโน่นะครับ เนี่ย รถบัสอีซูซุนะครับ ไม่รู้ว่าผมเกิดทันไหมครับรุ่นนี้ ไม่เคยเห็นวิ่งเลยนะฮะ เนี่ย ขายครับขาย ขายนะครับ คันนี้ นี่ไฟท้ายนี่หาได้ไหมครับนี่ แบบนี้ มีขายไหมครับช่วงนี้แต่รุ่นนี้ปัจจุบันก็ยังใช้นะครับไฟท้ายรุ่นนี้ แต่ไฟท้ายรุ่นนี้น่าจะ ไม่มีละ โอ้ ดูครับข้างล่าง ทำสีมา แดง ทุกจุด สีแบบนี้ หายากนะครับสีแบบนี้นะครับต้องจอดนานจริงๆถึงจะทำได้นะครับ นะ ขายนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ สาม นะครับ ก็ ขายเหมานะครับ ขายเหมา ก็คันละสองแสนนะครับ เลือกเอาเลยอย่าเอาคันนี้หรือ ไม่ใช่ขายเหมาเนี่ยคือราคาสองแสนเนี่ยสามคันนะครับสามคันก็หกแสนนะครับ ถ้าใครจะแยกก็ มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าแยกก็มันก็ ราคาจะสูงขึ้น กว่าสองแสนแน่นอนนะครับถ้าแยก ถ้าเหมาก็คันละสองแสนนะครับ ถ้าเหมาสามคันนี้เลยนะครับ ซื้อสามคันไปจับตั้งเรียงกันเลย นะฮะ ผมว่าเรียกยอดคนมา ถ่ายรูปหรือว่าเข้าร้านได้ ดีมากเลยครับผม เนี่ย โอเคครับผม ขอฝากไว้ด้วยครับกับ รถโบราณนะครับ วัตถุโบราณ ใครหาสไตล์แบบนี้อยู่ก็ติดต่อมาได้ครับ นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ